สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยูนะครับ ก่อนจะเริ่มอัปเดตข่าววันนี้ หากชื่นชอบ รบกวนฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เทเลกราฟฟุตบอลครับ สื่อของอังกฤษ รายงานว่าเอริก เทน ฮากจะตั้งเป้าหมายไปที่มิดฟิลด์ตัวกลางในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย โดยมีเป้าหมายคือมอยเซส ไซเซโด และอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ของไบรตัน อยู่ในรายชื่อที่ได้รับการพิจารณาว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาที่มีศักยภาพ เทนฮากอยากจะให้มีการแข่งขันที่มากขึ้นในตำแหน่งกองกลาง ตอนนี้คาเซมิโร่และคริสเตียน เอริกเซนคือตัวเลือกแรกของเขาครับ ดาบิด ลายา ผู้รักษาประตูชาวสเปนวัย 27 ปีของเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งในเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด และก็เคยมีข่าวกับทีมเราไปแล้วด้วย วันนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าว tier 2 ได้ออกมารายงานย้ำอีกหนึ่งครั้ง ว่าเขาเนี่ยจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเบรนท์ฟอร์ด เพราะเขาต้องการย้ายไปยังสโมสรชั้นนำ ทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยต้องการค่าตัว 40 ล้านยูโรครับ มีแหล่งข่าวครับอธิบายว่าเทนฮากเนี่ยมีส่วนร่วมในการเล่นลูกตั้งเตะมากกว่าผู้จัดการคนก่อนๆและเข้าใจว่าเป็นกระบวนการทำงานร่วมกันที่ได้รับการปรับปรุงหลังจากยูไนเต็ดจ้างนักวิเคราะห์มาเมื่อไม่นานมานี้ครับ มีหนึ่งในทีมโค้ชที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นั่นก็คือเอริค แรมซีย์ซึ่งแมนยูเชื่อว่าเขาคือหนึ่งในโค้ชที่อายุน้อยและเก่งที่สุด เขาจบการศึกษาจาก บทบาทลูกตั้งเตะที่สโมสรแล้วนะครับ และเป็นที่เข้าใจกันว่าเขามีตำแหน่ง รับผิดชอบที่กว้างขึ้นมากในฐานะโค้ชทีมชุดใหญ่ ซึ่งได้เห็นฮะเขาใช้เวลาฝึกซ้อมร่วมกับวันเดอะกากนั่นเอง แรมซี่ครับสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับผู้เล่นที่แคริงตัน ความทุ่มเทของเขาต่อบทบาทในทีมโค้ชของแมนยู รวมถึงชั่วโมงการทำงานที่ยาวนาน ได้รับการสังเกตจากบุคคลที่สำคัญ และเป็นที่เข้าใจกันว่าความสามารถของเขาในการพูดภาษาสเปนได้อย่างคล่องแคล่วเนี่ยแหละ ที่นำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้เล่น โดยเฉพาะผู้เล่นชาวต่างชาติ นอกจากนี้เขายังเป็นคนที่น่านับถือและเป็นที่ชื่นชอบในหมู่ผู้เล่นอีกด้วย ย้อนกลับไปครับตอนคาเซมิโร่เข้ามาร่วมทีมเราเมื่อปีก่อน คาเซมิโร่รู้สึกประหลาดใจเมื่อเขาได้พบกับเอริค แรมซีย์เป็นครั้งแรกที่แคริงตัน เนื่องจากคาเซมิโร่ไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เขาได้รับการต้อนรับจากแรมซีย์ซึ่งพูดภาษาสเปนได้คล่องครับ แหล่งข่าวยังแนะนำครับว่าแรมซี่เนี่ยมีความสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างอำนาจและความเป็นมิตร การปรากฏตัวในสนามซ้อมของเขาเป็นการยกระดับทีม เพราะเขามีมันสมองในด้านแท็กติกที่ยอดเยี่ยม ความสำคัญของเอริค แรมซีย์ที่แมนยูครับถูกเน้นย้ำในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา เมื่อแบ็กพูลครับเสนอตำแหน่งผู้จัดการทีมถาวรให้กับเขา แต่เอริก เทน ฮากแสดงความปรารถนาให้เขาอยู่ต่ออย่างชัดเจน และนั่นเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขาปฏิเสธข้อเสนอนั้นไปครับ เรียกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมโค้ชครับที่สำคัญสำหรับทีมเรา ก็เรียกว่าหนึ่งในคนที่ทำให้แมนยูเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นในตอนนี้ด้วยแหละครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ